สวัสดีครับวันนี้ Youteban Studio จะมาอ่านนิยายเรื่องนักรบเลือดมังกรนะครับในตอนที่ 44 กันแล้ว หรือตอนที่ 21 ของเล่มที่ 2 นั่นเองนะครับผม ตอนนี้มีชื่อตอนว่า หอศิลป์พลุก ธนาคารทองสี่จักรวรรดิเป็นธนาคารที่สี่จักรวรรดิใหญ่ในทวีปยูรานร่วมกันต่อตั้งขึ้น คนที่สามารถเปิดบัญชีใช้บัตรเครดิตเวทกับธนาคารต้องร่ำรวยอย่างไม่ต้องสงสัย ราคาของบัตรนั้นมีมูลค่า100 เหรียญทอง คนธรรมดาไม่ยินยอมสละเงินสะสมมากมายขนาดนั้น หมื่นเหรียญทองถ้าแบ่งใส่ถุงขนาดกำมือก็จะใส่ได้100 ถุง แต่ถ้าเป็นกระสอบข้าวสารก็คงใส่ได้ครึ่งกระสอบ มันหนักมาก100 เหรียญทองหายไปเพราะเรื่องเช่นนี้ พอเดินออกจากสาขาของธนาคารสี่จักรวรรดิในสถาบันเอิญ ลิลลี่อดถอนหายใจไม่ได้ ตอนนี้ที่หน้าอกของมันมีบัตรเครดิตเวทที่เป็นของเขาเอง ลิลลี่รู้สึกว่าขณะที่เขายังคงอยู่ในสถาบันเอิญต่อไป ถ้าเขาวางกองเหรียญทองกองใหญ่ไว้ในหอพักของเขา ก็จะมิปลอดภัย วิธีที่ปลอดภัยที่สุดคือเก็บทั้งหมดไว้ในบัตรเครดิตเวท เป็นที่รู้กันว่าราคาในการทำบัตรเครดิตเวทไม่ใช่น้อยๆ อาจารย์โกสมิธใช้เวลาพัฒนาเป็นศตวรรษ และบัตรแต่ละใบจะต้องตอบสนองลายนิ้วมือของเจ้าของโดยเฉพาะ ดังนั้นบัตรเครดิตเวททุกใบจะต้องถูกเจ้าของเดิมใช้เท่านั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมบัตรเครดิตเวทจึงมีมูลค่า100 เหรียญทอง ด้วยเงินหมื่นเหรียญทองค่าใช้จ่ายในการอยู่ในสถาบันเอิญก็คงยิ่งกว่าพอเพียง เงินที่เหลือจำนวนมากนี้ข้าสามารถใช้ช่วยเหลือท่านพ่อข้าได้เช่นกัน ลิลลี่รู้สึกมีความสุข เยลวางมือบนบ่าของลิลลี่ และเขาผิวปากเบาๆ ขณะที่แอบมองแลนและพี่น้องของเขาอย่างสะใจ แลนและสหายอีก3 คนได้นำเงินใช้จ่ายของพวกเขามาให้ และพวกเขาทั้ง4 คนอาจมีเงินเหลือเพียงพันเหรียญทอง แต่โชคดีที่ปีการศึกษากำลังจะจบลง เรโนและจอร์จทั้งคู่ยิ้มอย่างใจเย็นเช่นกัน และหยอกล้อลิลลี่เล่นอยู่ด้านข้าง ในความเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นเรโน ไม่ว่าจะเป็นจอร์จต่างก็อึดอัดมากับอดีตที่ผ่านมา น้องรอง น้องสามและน้องสี่พรุ่งนี้สิ้นเดือนแล้วพ่อของข้าจะมาเยี่ยม ตอนนั้นข้าจะจัดเตรียมรถม้าและคนคุ้มกันมาด้วย เราสี่พี่น้องจะไปเที่ยวกันที่ไหนดี เยลเสนอแนะ นครหลวงศักดิ์สิทธิ์ เรโน จอร์จและลิลลี่มีนัยน์ตาเป็นประกาย นครเฟนไล เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เมืองธรรมดา นครศักดิ์สิทธิ์เป็นความคิดที่ดีเยี่ยม ระยะทางจากจักรวรรดิดิโอเบียนมาจนถึงที่นี่ ข้าเคยอยู่ในเมืองเฟนไล2 วัน ยังไม่มีโอกาสไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเลย เรโนรีบพูด จอร์จและลิลลี่พยักหน้ากันทั้งสองคน นครศักดิ์สิทธิ์มีที่ให้เที่ยวชมมากมาย พรุ่งนี้ข้าจะพาพวกเจ้าออกไปเผชิญโลกกว้างเอง เยลพูดเป็นนัยๆ เช้าตรู่วันต่อมาเยลและคนอื่นๆทั้งหมดทานอาหารเช้าด้วยกัน และจากนั้นก็ตรงไปที่ประตูใหญ่ของสถาบันเอิญและรอรถโดยสารของเยล หลังจากรอนาน2 ชั่วโมง รถม้าโดยสารก็ยังไม่มา จี๊ดจี๊ดบีบีเกาะอยู่บนไหล่ของลิลลี่เริ่มส่งเสียงร้อง บีบีหมดความอดทนแล้ว เยล เจ้าลากพวกเราทุกคนมารอตั้งแต่เช้าตรู่ แต่รถม้าก็ยังไม่มาเลย เรโนพูดอย่างไม่สบายใจ ขณะที่เยลหัวเราะเป็นเชิงขอโทษ ข้าไม่รู้อะไรอื่น พวกเขาน่าจะมาถึงที่นี่ในตอนนี้แล้ว ลิลลี่ลูบศีรษะบีบี นั่นไงพวกเขามาแล้ว ทันใดนั้นเยลตะโกนดังลั่น จอร์จ เรโน และลิลลี่ทุกคนแทบจะหลับอยู่แล้ว จึงหันไปดูจากที่ไกล มีรถม้า4 คันและคนคุมจำนวนมากรีบเร่งมาทางพวกเขา ที่เหนือขบวนมีกริฟฟิน7 หรือ 8 ตัวและผู้ขับขี่เป็นร้อย และเกินกว่า10กำลังขับขี่อสูรเวทอย่างเช่น กระทิงเหล็กกระหายเลือด หรือหมาป่าสายลม โอ้ ผู้คุ้มกันของเยลดูน่าเกรงขามมากนะ ลิลลี่อดทึ่งไม่ได้ ตาของเรโนและจอร์จเป็นประกาย เดลินโคเวิร์ตนั่งอยู่ข้างๆลิลลี่ มองดูดวงอาทิตย์ พอเห็นกองทหารม้า ตาของเขาเป็นประกายเช่นกัน ในช่วงเวลาสั้นๆ รถม้าทั้งสี่และผู้ขับขี่สัตว์เป็นร้อยมาถึงประตูใหญ่ นักเวท3 คนออกมาทักทายพวกเขาที่ประตู บุรุษวัยกลางคนคนหนึ่งก้าวออกมาอยู่ข้างหน้ารถทั้งสี่ ก่อนที่จะพูดกับนักเวททั้งสาม เขาก้าวเข้ามาหาเยล ลุงรอง ทำไมลุงมาช้านักเล่า เยลพูดอย่างไม่สบายใจ ลุงรองของเยลผู้นี้หัวเราะทันทีและพูด ฮ่าฮ่า เจ้าเริ่มใจร้อนแล้วหรือ ก็ได้ รถม้าของพวกเจ้าทุกคนพร้อมแล้ว คันสุดท้ายเต็มไปด้วยสินค้า ข้าจะจัดการเอาของออก จากนั้นเจ้าจะได้มีที่นั่ง พวกเจ้าจะเข้าไปนครศักดิ์สิทธิ์กันใช่ไหม คลาส พาอีก3 คนไปกับเจ้า เจ้าต้องรอรับหน้าที่คุ้มครองคุณชายเยล ลุงลองออกคำสั่ง ในที่ห่างออกไป สารถีศีรษะล้านลงมาจากหลังม้าทันที เดินออกมาอยู่ต่อหน้าเยลและคำนับเขา คลาส ขอคารวะคุณชาย ที่อยู่ข้างๆลิลลี่ ในตาโคเวิร์ตเป็นประกายและพูดว่า ลิลลี่ คนของพี่น้องเจ้าผู้นี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ดูจากวิธีที่เขาลงมาจากหลังม้าและในตาเขา ข้ารู้สึกได้ว่าคลาสผู้นี้เชี่ยวชาญเป็นอย่างดี อาจจะเก่งกว่าลุงฮิวแมนของเจ้า นอกจากนี้เหยี่ยวที่บนไหล่ของเขาอาจเป็นอสูรเวทระดับ7 เหยี่ยวสายฟ้าตาน้ำเงิน สำหรับคลาสที่ถูกเดลินโคเวิร์ตยกย่องว่าเป็นยอดฝีมือ ก็หมายความว่าไม่ธรรมดาแน่นอน ลิลลี่ไปกันเถอะขึ้นรถม้าเร็วๆ ไปนครศักดิ์สิทธิ์กัน เยลเรียก ลิลลี่และคนอื่นอีก3 คนเข้าไปในรถม้าพร้อมกัน ข้างในนั้นมีพื้นที่ว่างมาก และคนทั้งสี่ไม่ได้เบียดอะไรกันมาก ทันใดนั้นสารถีรถม้าก็เริ่มบ่ายหน้าตรงไปที่นครศักดิ์สิทธิ์ คลาสและสารถีอีก3คนติดตามอยู่ด้านหลัง ในตู้ภายในรถม้าโดยสารมีผลไม้น้ำผึ้งและไวน์ สี่พี่น้องเริ่มกินและดื่มและคุยกันอยู่ภายในรถม้า สถาบันเอิญอยู่ห่างจากเมืองเฟนไลเพียง 20 กิโลเมตร ดังนั้นหลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง พวกเขาก็มาถึง พวกเขาออกจากรถม้า ภายใต้การคุ้มครองของคลาสและคนอื่นอีก3คน กลุ่มของลิลลี่ก็เริ่มท่องเมืองเฟนไลเฮ้ทุกคนจะไปที่ไหนกันดี นครเฟนไลมีสถานที่สนุกมากมายเหลือเชื่อ ทิศตะวันออกของนครเฟนไลมีสถานที่หรูหราให้จับจ่ายเงินทอง มีพนักงานต้อนรับสาวสวยด้วย ขณะที่ทางตะวันตกของนครเฟนไลมีพิพิธภัณฑ์ศิลปะหลายแห่ง เช่นหอศิลป์พลุกที่โด่งดัง เยลคุ้นเคยกับนครเฟนไลเป็นอย่างดี พนักงานสาวสวยก็ได้ไปทางทิศตะวันออกของเฟนไลกันเถอะ ในตาที่ซุกซนของเรโนฉายแววเป็นประกาย ยังเป็นเวลาบ่ายอยู่เลย สถานที่เหล่านั้นจะสนุกแค่ตอนยามค่ำ แต่แน่นอนว่าเราอาจไปได้ในเวลานี้ก็ได้ เยลพูดเฮฮา ลิลลี่รู้สึกถึงข้อจำกัดบางอย่างที่เกี่ยวกับสถานที่แบบนี้ จึงพูดว่า เยล เรื่องนี้เอาไว้ก่อน สถานที่เช่นนั้นจะมีประโยชน์อะไรสำหรับเด็กอย่างเรา เมื่อกี้นี้เจ้าพูดถึงหอศิลป์พลุกไม่ใช่หรือ เนื่องจากชื่อหอศิลป์พลุกตั้งขึ้นตามชื่อของปรมาจารย์พลุกผู้โด่งดัง ก็ต้องเป็นที่ไม่ธรรมดาแน่นอน เราไปดูกันเถอะ พลุกนักแกะสลักมือหนึ่งในประวัติศาสตร์แห่งทวีปยูราน ปรมาจารย์พลุก ข้าเคยได้ยินชื่อของเขาเช่นกัน ในอดีตผลงานแกะสลักของเขาชิ้นหนึ่ง ขายออกไปในราคาหลายล้านเหรียญทอง ชื่องานสลักความหวัง ราคาที่ตั้งหลายล้านเหรียญทอง พระเจ้ารวยมากจริงๆ เรโนถอนหายใจ จอร์จหัวเราะอย่างมั่นใจ ในประวัติศาสตร์ของการแกะสลักตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ มีงานแกะสลักหินมากนับไม่ถ้วน 10 สุดยอดงานแกะสลัก แต่ละชิ้นจะมีมูลค่าเป็นหลายล้านเหรียญทอง และงานแกะสลัก 10 สุดยอดเหล่านั้น มีอยู่ 3 ชิ้นเป็นผลงานของปรมาจารย์พลูก เขาได้รับการจัดอันดับให้เป็นบุคคลอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์งานแกะสลัก ลิลลี่สูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บ เป็นล้านเหรียญทองเชียวหรือ ช่างเป็นเงินจำนวนมากมหาศาล แม้ว่าตระกูลของเขาจะขายบ้านโบราณของพวกเขาออกไป อย่างมากก็คงได้แค่แสนเหรียญทอง ไปดูกันเถอะ ลิลลี่พูดทันที ก็จบไปแล้วนะครับผมในนิยายหนึ่งนักรบเลือดมังกรในตอนที่ 44 นะครับ หรือว่าตอนที่ 21 ของเล่มที่ 2 นั่นเองนะครับผม ยังไงก็ผมจะบอกนะครับ ว่าใน 1 วันเนี่ย ผมจะลงมหาศึกสามภพ1ตอนนะครับ แล้วก็นักรบเลือดมังกรอีก 2 ตอนนะครับ ก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม